เจ้านายโผล่กลางไอจีปิ่นเกตมณีหลังบินเดี่ยวยินดีเจ้าสมุทรเรียนจบเจ้านายลูกชายคนโตโผล่คอมเมนต์ไอจีคุณแม่ปิ่นเกตมณีหลังบินเดี่ยวยินดีน้องชายคนเล็กเจ้าสมุทรเรียนจบลือกันได้มาสักระยะแล้วสำหรับข่าวของปิ่นเกตมณีเจเจตรินโดนโยงเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่าแต่นะปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าวทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานาและก่อนหน้านี้ทางด้านปิ่นเกตมณีเตรียมบินลัดฟ้าไปประเทศอังกฤษโดยมีบรรดาเพื่อนๆไปเลี้ยงส่งอีกทั้งบนเครื่องบินปิ่นเกตมณีโพสต์รูปดื่มไวน์พร้อมแคปชั่นดื่มเพื่อลืมเธอซึ่งหลายๆคนก็สงสัยว่าการบินไปอังกฤษในครั้งนี้ของปิ่นเกตมณีเป็นการไปพักใจหรือไม่แต่อย่างใดล่าสุดรู้แล้วปิ่นเกตมณีบินไปประเทศอังกฤษทำไมโดยทางด้านปิ่นเกตมณีได้บินไปอังกฤษเพื่อร่วมยินดีกับลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทรเรียนจบ high school ที่ประเทศอังกฤษซึ่งชาวเน็ตจับตาปิ่นเกตมณีบินไปยินดีลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทรเรียนจบไร้เงาเจเจตรินไปด้วยและทางด้านเจเจตรินก็ยังไม่ได้มีการออกมาโพสต์แต่อย่างใด โดยขณะนี้ทางด้านเจเจตรินเองเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตเลยอาจจะทำให้ไม่ได้เดินทางไปด้วยกันและยังไม่ว่างโพสต์นั่นเองซึ่งงานนี้มีทางด้านเจ้านายพี่ชายคนโตโผล่คอมเมนต์ไอจีปิ่นเกตมณีหลังบินเดี่ยวยินดีเจ้าสมุทรเรียนจบโดยทางด้านเจ้านายได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปยิ้มซึ่งทางด้านปิ่นเกตมณีได้เข้ามาตอบกลับลูกชายว่าคิดถึงรอรอไหม